ไปยกดูกับจี้หุ่นแม่ มีไหม
เอาสิงมา
แน่ ใครบอกพูดแบบนั้น เบิ่งพี่น้องเบิ่ง พี่กับน้อง แต่เบิ่ง สิเอาปลาขึ้นมาได้บ่ เบิ่งหาวิธีเอาปลาอยู่พี่น้อง อะไรสิ ปลาไหลก็หลายเด้พี่น้อง ปลาไหลน้อยนี่หลายหลาย เพราะว่าอันสระที่ไหลมามันบ่ได้สูบมา บ่แม่น 2-3 ปีติพี่น้อง บ่ได้สระปลา ปลาไหลอยู่นี่ก็หลายนี่ ปกติสิสูบแล้วก็ เบิ่งเพิ่นคุมไว้ ปกติสิสระทุกปีเด้พี่น้อง สร้างเมื่อกี้นี่ เบิ่งอากาศยามแลงพี่น้อง เบิ่งพี่กับน้อง สิสามารถเอาปลาขึ้นมาได้บ่เด้อพี่น้องค่ะ เบิ่ง เอาออกเบิดบ่ล่ะจี้ เอาออกได้เบิดบ่ เอาออกจากหั้นเบิดบ่ น้องเอาวิ่งเข้าไปข้างใน น้องก็เอาวิ่งเข้าไปข้างในดิ เอาวิ่งเข้าไปข้างในผ้า เอา ปล่อยปลาถิ่มแล้ว เอา เออ เอาให้จี้ จี้คว่ำใส่เลย เออ มา มาดูก่อน
แม่มันมาแล้ว
เอามาดูก่อน
แม่ได้ปูสองตัว
เออ เอามาใส่ เอา แม่นปลาเหี่ยวมากันติ
นี่ปูนะ หนูก็จับปูดิ เออ นี่ปูสองตัวเลย
เอาใส่ เอาใส่ ใส่คุ
อันนี้เอาไหม
เอาตัวเนาะ ปลาดิ
ตอนนั้นพี่เจนี่บอกว่าเจอปลาใหญ่ นี่ พี่เจนี่ไปไหน
อุ้ย บ่ย่านติ ปลาค่อปลาไหลจังได๋ เก็บหอยออก
อุ้ยแม่
เอาใส่ ปลาเข็ง
ปลาเข็ง ตัวเล็ก
แม่ ตัวนี้เราเจอ
เออแม่ อันนี้คือปลาอะไรอ่ะ
อุ้ย ปลาอีเด้อ เก็บหอยออกนะ คือสะอาดดีแท้
จ้า เราล้าง
ปลาเข็ง
ปลาเข็ง
อันที่มันมีเป็นจุดอ่ะ อันนี้เราใส่แม่งหมดเลย
มันเป็นปลา เราจะต้องเอาแต่ปลา
ปลาลูกคอก
แม่ ต้องไปเอาอีกป่ะนี่
เอา มัน
เอาตัวเห็นอยู่ ตาตัวใหญ่
ๆ เออว่ะ ลงไม่น่าเลยอะ อุ้ย ปลาเข็ง เด้อ เด้อ
อันนี้เอาไปทอดแล้วใส่เกลืออร่อย
เก็บบักหอยออกทีละทีใส่คุมาเลย นี่
ไม่มีแล้ว
มีไหม
ไม่มี ไม่มี
ไปเทใส่คุเจ๊ จังลงไปเอาอีก
ปลาหน่อยครับ
เมก้าถือไว้ ถือไว้นะแม่เทเอง ถือไว้ พี่ถือไว้ มันสิบังกล้องแม่ถ่ายอยู่นี่
ปะเมก้า
เนี่ย มันเป็นหยังอะพี่น้อง อัน
เดี๋ยวหนูไปทำมันให้ เฮ้ยพี่เราทำได้ปลาใหญ่อ่ะ
เอาเหรอ ปล่อยก่อน ปล่อย ไป ก้าวมาช่วยถือหน่อย
อากาศตอนแลงๆ พี่น้อง กับเสียงน้ำไหล
อุ้ยไม่กล้า
เอาตะกร้านั้นมา
เอาเข้าไปข้างใน เอาตะกร้าเข้าไปข้างใน เออ วิ่งกะเอิ้นตะกร้าบัดนี้พี่น้อง
อุ้ยได้จริงด้วย เอาปลา เดี๋ยวเราไปบังคับมันก่อน เราต้องกวนมันก่อนว่ามันมา ถ้าเราต้องกวน กวนมันใหญ่
นี่มากวนอยู่ปากท่อเบิ่งกี้ เอาวิ่งหอยไว้แล้วมากวนอยู่นี่เบิ่ง
เดี๋ยวน้องหอยไว้ เดี๋ยวหนูไปกวนให้ เฮ้ย
อะไร
เมื่อกี้เราเห็นปลากระโดด
รองเท้ามันจะหลุด
มันไม่รู้ คืออันนี้ไม่ต้องทำ น้องทำเอง เฮ้ย
อันนี้ไปดูให้ เนี่ย
ได้ไหม อุ้ยแล้วปลาหายไปไหนหมด
เอา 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 โอ้ย หาเรื่องเล่นน้ำอ่ะ
ถ้าพี่เจนนี่จมเดี๋ยวไม่กระดาษ
เร็วๆ มา
อุ้ยได้หอยใหญ่ กัน รองเท้ากูลอยไป มึงรอเอาให้ด้วยนะ พี่เจนนี่น้องเจอหอย
ไม่ต้อง ไม่เอา
ถ้ารองเท้าไปอ่ะ เอาให้หน่อย
ถ้าเจอรองเท้าเอาให้ไหน ในนี้
อุ้ย
เออ เจอรองเท้าในนี้เอาให้หน่อย มันล้างมือไม่หมดเลย หมดแล้ว ไม่หมด
ดำปื้อๆ อยู่นั่น ทางพุ้น อีกทางหนึ่ง เอาขาดบัดนี้แหละพี่น้อง ผ้า เอาเช็ดออกได้ไหมเนาะ เบิ่งขี้ตมเต็มอยู่นั่น อี ขาดบัดนี้ละผ้า
ต้องไปกวนอีก ต้องกวนอีก
เดี๋ยวไม้ก็จิ้มตา นั่งลงดีๆ
นั่งลงเลย ไม่เอา กลัวปลามันนะ
<laughs> ไม่มีหรอก
นี่มันจะแล้ว
เออ
นั่งเลย มันไม่กัดหรอก
ไปละ ว่า เดี๋ยวเรากวนนี่นะ
ปลาใหญ่ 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 ปลาใหญ่ค่ะ เฮ้ย ใหญ่มาก เร็ว
ตัวใหญ่ดิเจ๊ ปลาขาวใหญ่แต่ แสดงว่าปลาใหญ่เริ่มลงแล้วนี่
จับ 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 ไป
เอามา จับ จับ ก่อนนะ
ปลาขาวปลาตะเพียนกำลังลงพี่น้อง ปลาขาวปลาตะเพียนน้อยกำลังลง
อย่าถือออกไป ถือออกไป เดี๋ยวมันกระโดด
เดี๋ยวมันหลุดมือ มา ไม่แมนสิตาย เอาขึ้นมาใส่คู่เดี๋ยวมันตาย โอ้ย ตายพอดีเข่าก่อนนี่
เพื่อนอีกแล้ว
เออ
มาเอา
มา มา เตะมา ปลาสิหลุด โอ้ย นั่น โอ้ย มนุษย์เอ้ยเนาะ แลงมาก็เริ่มลงแล้วพี่น้อง เบิ่ง มาแบบมีแต่ปลานี่เลยพี่น้อง นี่ ถ้าลงก็คือลงแบบ เดี๋ยวแลงมาอีกก็ลงแบบนั้นอีก
พี่นั่งไม่ได้เพื่อพี่ตัวไม่ได้ อย่า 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 นั่งลงเลย ไม่ต้องจับ
คราวเดียวก็หนังลอกเนาะพี่น้อง
มันไม่ออกไปหรอก มันไม่ออกไป
เบิ่งไปกวนทางบุญ
ไปเยอะอยู่
แลงมามันลงตัวพี่น้อง แม่ปลานั่น ใช่ละน้อง <laughs> ปลาใหญ่ไปอีกบ่ มีปลาใหญ่อีกไหม เดินอีกแล้ว ได้อีกดิเจ๊ เอา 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 มันสิขาด เบิ่ง เบิ่งเมกาแม่ เอา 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 เอาวิ่งมานำ เอาวิ่งมานำนั่น พระอาทิตย์ลงแล้วพี่น้อง ได้ปลาใหญ่อีกแล้ว แม่ม ไปเฮาเข้าไปก่อนปะ เมกาไหมแม่ก่อน มันออกก่อนติ มา เดี๋ยวเอารถไปไว้ก่อน เดี๋ยวมาใหม่ ปลาใหญ่กำลังลง
อยู่ไหนนะ
เอารถไปไว้ก่อน นั่นปลาตัวใหญ่มันกำลังลงนี่ เดี๋ยวเฮามากับสามตัวแล้วเด้อบาดนี้ ไม่แล้วพี่น้อง
อะไรนะแม่ เอารถไปเก็บไหน
เอารถไปไว้บ้านก่อน เดี๋ยวค่อยมาใหม่
มาตอนไหน
เดี๋ยวเฮามาบัดนี้มันสิสองโต
ตอนไหน
ตอนนี้ล่ะ เอารถไปไว้ก่อน แล้วจั่งมา
มาจังได๋
เอาก็มาคันเดียวกันตั๊ว
แม่กิ๊บทำกี่ครั้งอะ
ฮะ ทำอะไร
กี่ครั้ง
จนกว่าจะมืด มาเร็วๆ ให้มันค่ำก่อน
กี่ครั้ง
เออ มา มีม เยอะมาก เอาคุมาใส่ โอ้ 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 มีม เอาคุใส่ตัวใหญ่ก่อน เมกาโชว์พี่น้องเนี่ย เมกา โชว์พี่น้องเนี่ย <laughs> เอาใส่ แล้วก็เลือกหอยออกแล้วก็อัน เลือกหอยออกแล้วตัวเล็กไว้ให้แม่จี้ออก ตัวใหญ่ปะนะ มีเห็ดตากแดด
ตัวอย่างนะ
ฮะ ตัวใหญ่น่ะ
หอยอ่ะ
บ่ ปลาแม่
อ๋อ
เอาหอยออกด้วยสิ มีม เฮาบ่มีน้ำใส่จักหน่อยตัวนี้
งั้นเอาไปตักน้ำมาให้
เอาหยังตัก
เอาขวดอันนั้นน่ะ ขวดเย็นๆ อยู่ข้างนั้นน่ะ มีอยู่
เทียเดียว โอ้โห